ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮียช้างจะพาพบคู่ระหว่างโอซาซูน่าพบ เอธเลติกบิลเบา ในศึกลาลิก้าสเปนในเวลาตีสาม ฟอร์มในลีกช่วงหลังของสองทีมนี้ถ้าเทียบดูกันแล้วต้องบอกว่ายังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากมากทั้งคู่ คู่นี้มองว่าเป็นบอลสามหน้าโอกาสออกหน้าชนะเสมอแพ้ นั่นถือว่าดูใกล้เคียงกัน เกมนี้เลือกเชียร์ทีมเยือนเอธเลติกบิลเบา ที่ไม่ต้องเป็นฝ่ายแบกราคาและลุ้นได้ทั้งสองมุมดูจะได้เปรียบกว่าครับ เฮียช้างหล่อมากฟันธง แอตเลติกบิลเบามีเฮครับ
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ